เอามา มาเลย เตรียมตัว ไป ไปเลย ดีมาก ดีนั่นเห็นไหมไปวิ่งมา ไปเลย ทางนี้ได้หมดแล้วไปเลย นั่นแหละไป
ต้องสูงกว่านี้
ไปเลยกัดดี ไม่ต้องนั่งลูก ส่งเลย มีลูกใหญ่เลย เอ้ยครบรอบแล้วเหรอ ฮะ เหินเลยลูกนี้เหินลอย ลอยลงไปเลย ไป